สวัสดีครับ ผม ReLuchan เอง วันนี้อยู่หน้าเว็บไซต์ Lost Saga Origin ครับผมนะอาจจะแปลกตานิดนึงนะครับ เป็นประกาศสำคัญนะผมวันนี้นะผมวันที่ 17 นะครับพฤษภานะครับที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ คือการโอนย้าย ID ครับสำมะโนครัว จาก Gravity Game Link สู่อ้อมอกของ Valofe นะผมก็คือจะใช้ชื่อ Lost Saga Origin เหมือนเดิมครับ แต่ว่าอยู่ในค่ายของ Valofe ก็คือค่ายแม่ของ Lost Saga เกาหลีนั่นเองนะครับ ก็จะเปิดรับโอนย้าย ID ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนนะครับผมจนถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2023 นะครับ มันจะมีอะไรกันบ้างนะผมในการ transfer หรือว่าโอนย้าย ID ผมนี่ครับ step แรกครับผมนะในเกม Lost Saga ที่ปกติมันคือของค่าย Gravity เนาะอาจจะให้มีpop-up ขึ้นนี้ขึ้นมาคือการโอนย้าย ID นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะให้ใส่ ID แบบนี้นะครับผม refund account ID password หรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook Google หรือว่า Apple ID ก็ได้ครับผมนะก็จะทำเป็นแบบนี้ผมก็คือการโอนย้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อไปผมแท็บใหม่ผม New Hero นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Hero Exclusive ของทาง Lost Saga Origin ก็คือเซิร์ฟอินโดผมไม่มีในเซิร์ฟเกาหลีมั้งนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้า transfer ครบ50,000 ID ผมก็จะได้ Unique Hero Selection นะครับ เป็นกล่องเลือก Unique ถาวรหนึ่งตัว แต่ไม่มีอาวุธนะ ก็ใครที่สมัคร ID ของ Gravity Game Link ไว้ก็โอนย้ายมาเลยผมนะตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ ก็คือมาให้หมดเลยครับก็จะได้ทั้งเซิร์ฟผมจะได้กล่อง unique ทั้งเซิร์ฟนะครับ Unique Hero Selection นะครับ มาดูส่วนของทาง Transfer Reward ครับผมก็จะได้ Limited Item นะผมเป็น Hero Exclusive ครับผม 30 วันนะครับ ก็คือตัวใหม่รายาอิลามานะครับผม ตัวนี้ไม่รู้คำว่าตัวอะไรนะครับ Soul Stone 25 ก้อนนะครับผม Unique Selection 1 กล่องผมเป็นถาวรเนาะและ Hero Selection 1 กล่อง คือใบเลือกฮีโร่แล้วผมก็พร้อมอาวุธแล้วก็พร้อมเหรียญนะครับ โค้ง100 อันนะครับผม Permanent Hero Score Random Selection ก็คือ Random เป็นใบถาวรเนาะเลือกเป็นถาวรสุ่มตัว normal นะครับและกิฟแพ็กเกจบวก10 กล่องทองบวก10นะครับผมประมาณ 5 กล่องนะครับ Female Permanent นะครับเปลี่ยนตัวเป็นผู้หญิงนะครับ 1 ตัว 1 ชิ้นนะครับเปลี่ยนดีไซน์ 1 ชิ้น 1M เปโซคือ 1 ล้านเปโซนะครับผมนะ Bronze token 100 เหรียญนะครับผม Gold token 50 เหรียญนะครับ Medal Box 1กล่อง Medal Slot Package 1แพ็กเกจนะครับผมก็เป็นเหรียญเอาไว้ปลดล็อกครับผมปลดล็อกพวกเลเวลเหรียญนะครับHero Slot 12 สล็อตครับผมเป็น 1 ชิ้นนะครับเปโซ100เป็น100% 7 วัน EXP 200% 2เอ7วันนะครับผมแล้วก็ Permanent Gear Chest Bundle นะครับก็เป็นการ random นะครับอาวุธเสื้อหมวกหลังนะเป็น random หมดเลยนะครับ Special Reward Login ก็คือเป็นการล็อกอินปฏิทินรายวันนะครับนะฮะก็ตามนี้เลยครับ ส่วนวันสุดท้ายจะได้เพิ่ม unique gacha box ก็คือเป็นกล่องสุ่ม unique ครับผมเป็นของ unique นะครับนี่ครับก็ทั้งหมดจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนสมัคร ID Refund อีกทีนึงนะครับ Transfer Account หรือว่าโอนย้าย ID นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม